สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็เราอยู่กับ sunkenland อีกแล้วนะครับ ก็ซึ่งใน part นี้ผมก็จะกลับมาทำไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าสักที นะ ก็คือแบบ อยากมีแสงสว่างให้มากกว่านี้นะ เพราะว่าโจรบุกกลางคืนแล้วมันไม่ไหว ใช่มองไม่เห็นโจรแล้วโจรยิงเราเห็นเฉยเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว คือรู้สึกมันจะมีไอ้ทุ่นที่มันลอยกลางน้ำแล้วคือส่องไฟนะครับ ก็เป็น ใช้ไฟฟ้า อันนี้น่าจะเอาไปวางแล้วน่าจะใช้ได้เลยนะครับ ไม่น่าจะต้องต่อสายไฟหรือเปล่า แต่มี electronic part ด้วยเรายังไม่เรียนรู้นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่อง กลั่นน้ำมันก็ยังไม่ทำ เดี๋ยวมาดูไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าก่อน อยากได้แสงสว่างแล้วตอนนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้า มันมี2เครื่องที่จำได้นะฮะ ไอ้เครื่องข้างบนนี้น่าจะใช้เป็นโอ้โหไอ้เครื่องล่างเป็นแร่ steel ฮะ เดี๋ยวเครื่องเล็กก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้เครื่องล่างอาจจะทำได้นะ ถ้ามีฟันเฟืองอ่ะ โอ้ยมี6อันทำได้อยู่นะ เฮ้ยเอาจริงดิแล้วก็แร่ steel มีนะครับเผาไว้สดๆร้อนๆเลย แต่แร่ steel ผมไม่จะทำชุดเกราะกับปืนนะดิ <laughs> เอาเป็นเครื่องธรรมดาก่อนแล้วกันใช่เดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดขึ้นไปอีกทีนะสื่อใช้แร่เหล็ก แร่เหล็กกับอะไร electronic part แล้วก็ control electronic part โอ้ยังไม่ค่อยมีด้วยครับ ตัวนี้ ทุกอย่างเริ่มขาดแคลน มาเอ้ยโอ้โหนึกว่าจะเครื่องใหญ่เครื่องแค่นี้เอง ตรงนี้ เครื่องปั่นไฟ ไว้ในห้องดีกว่าใช่ เฮ้ยในห้องนี้มันแคบเกินนะ นี่ห้องครัวไม่ใช่ห้องเครื่อง ตรงนี้แหละแล้วกันนะครับโอเค มันย้ายไม่ได้ด้วยนี่ดิ <laughs> โอเคไว้แนวนี้แล้วกัน โนออน อ๋อก็คือใส่น้ำมันนะครับ น้ำมัน นี่น้ำมันเราเยอะ เฮ้ยเอา โอ้กด C ใช้ได้10 ลิตรครับโอเคแล้วโอ้กด อันนี้ออนอยู่ใช่ปะ แล้วพลังงานมัน ทำไมไม่เดิน อ๋อคือเรายังไม่มีเครื่องที่ต่อพลังงานไงลองอันนี้แล้วกันไอ้แบตเตอรี่ครับ เอาเดี๋ยวเขาใช้ยางในการต่อสายไฟเหรอ เอ้ยตามจริง ลองต่อดิ กด E R นี่ไง จัมโบเขาให้80โอ้พลังงานที่มันเดินก็คือ เอาไม่ใช่สิเดี๋ยวแบตเตอรี่ เราจะชาร์จแบตนะนี่ หมดหรือยังมีอีกป่ะ โอเคมันจะได้อันเดียว นี่ฮะ แล้วมันจะขึ้นยังไงยังไม่ขึ้น ตอนนี้เอานี้ก็เปิดอยู่นี่ โอ้นี่ไงออนแล้วฮะ ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ว้าวเครื่องใช้ไฟฟ้า มีแบตเตอรี่ชาร์จเพิ่มไปไม่มีฮะ โอเคเรามีแค่นี้ เอารับเดี๋ยวผมจะลองทำทุ่นลอยน้ำดูแล้วกัน จะเอาไปลอยไปรอบๆเกาะนะครับไม่รอบๆเกาะหรอกประมาณแถวๆนี้กันเพราะว่า พวกโจรอ่ะมันจะมาอยู่แถวๆนี้บ่อย ไอ้ทุ่นลอยน้ำ นี่ฮะใช้ยางกระจก เฮ้ยเดี๋ยว electronic part น่าจะไม่พอ <laughs> ยางเหรอ โอ้โหยางหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วตอนนี้ ถ้าอยากได้ก็คือต้องไปแลกของกับ trader เอานะครับยางรู้สึกจะมีเยอะ กับ trader ขี่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับเดี๋ยวเราลองดูเฉย ว่ามันจะโหด เปล่า ทุ่นลอยน้ำอยู่ในโหมดไหนเนี่ย ไม่มี นี่ไม่ใช่ ไฟฟ้าเหรอ อันนี้ไงครับ ใช่ด้วยอุ้ย วางเลยต้องต่อสายไฟครับป่ะ เฮ้ยมันใช้ยางตั้ง7 เส้นด้วย คือวาง ไว้แถวนี้แล้วกันทางเข้าครับ โบกก็ให้ แล้วใช้ยังไง กด F เดี๋ยว โอ้นี่เปลี่ยนสีได้เฉย มันมีแบตเตอรี่ในตัวครับก็คือใช้ได้เลย โอ้นี่เปลี่ยนสีธงเฉยเป็นสีเหลืองแล้วกัน กลางคืนมันจะติดได้เองใช่ปะ เดี๋ยวเรารอดูฮะมันใกล้จะมืดแล้ว4 โมงแล้วตอนนี้นะ คือตอนนี้ทำต่อไม่ได้แล้ว คือหมดแล้ว ใช่ฮะยางหมดเลย มีหลงเหลือปะ <laughs> เวลาจะขาดนี่ก็ขาดเยอะจริงนะ หมดแล้วฮะไม่เหลือ เอาเรามาดูแบตเตอรี่ดิเฮ้ยเต็มแล้วเก็บครับ แล้วก็ไฟฉายอยู่ไหน รู้สึกมีไฟฉายที่มัน ไอ้นี่ อ๋อนี่ไงไฟฉายที่แบตเตอรี่หมดครับมาเปลี่ยน เอ้า ไอแบตเตอรี่นี่คือมันเปลี่ยนหมดแล้วหมดเลยเหรอ เฮ้ยยังไง ไม่คือถ้าใส่มันก็น่าจะมีไอ้แบตเตอรี่ที่มันหมดแล้วออกมาดิ โอเคช่างมาแล้วกันครับ เราไม่ได้สนใจ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไอ้เครื่องสแกนหาแร่ลองเปลี่ยนดิ มันจะมีแบตเตอรี่ออกมาปะ ไม่มีฮะ ก็คือถ้าหมดแล้วก็คือเอาแบตเตอรี่ที่เต็มอะมาใส่เพิ่ม เอ้า ยังไง โอเคปิดไว้ครับ อย่าเพิ่งเปิดไม่ได้ใช้งานนะตอนนี้ ได้ทุนนั้นก็ยังไม่ได้ส่องแสงน่าจะกลางคืน โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาทำ ชุดเกราะดีกว่าใช่ตอนนี้สามารถทำอะไรได้ที่รู้ก็จะมีหมวกนะฮะหนึ่งอันที่ผมเอ้ยเดี๋ยว ขาดยางอีกโอ้โห ขาดยาง พระเจ้ายางเราหมด มันไม่มีที่คาบยางหรือไง ถ้าจะได้ยางใช่ปะ แลกกับ trader ฮะจะเร็วสุดถ้าไปฟาร์มเอานี้แบบ ไม่ได้อะนะ โอเค หา trader แป๊บหนึ่ง สรุปแล้วฮะยางที่ trader ไม่มีนะก็เลยแบบต้องมาดำน้ำเอานี่ <laughs> ฟาร์มของไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนแรกก็นึกว่ามีนะยางกับ trader แต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่มี สรุปเราก็จะลงน้ำกันแบบ ฟรีสไตล์แล้วครับใน part นี้ หาของแบบรัวๆ ใช้สกูตเตอร์หาเลยครับ ก็มีไอ้พวกตัวด้วยเก็บไปหมดฮะ ไม้ นี่เก็บไปนี่รู้สึกยังไม่เช้าแบบเต็มที่นะ ใต้น้ำเลยมืดจัดเลย บอกเลยอยู่ได้นานๆนะเพราะว่า <laughs> เอาไอ้ถังออกซิเจนมาด้วย2ถัง ยาง หายากไง มียางรุ่นแถวนี้ไหมฮะ มีเศษเหล็ก ติด แวววิสลายสีแดงต้องเก็บครับ สำคัญ เอ๊ะรู้สึกว่าออกซิเจนมันจะหมดเร็วไง <laughs> เฮ้ยตู้เซฟ ของดีมาเยือนนะ <laughs> ได้วายอันเดียว โอเคกินนี้ช่วยหน่อย ไม่มียางกันเลยครับแถวนี้ ไม่มีฮะตรงนี้มีแต่เศษเหล็ก คือตอนนี้ไม่มีเกาะไหนที่แบบสำรวจแล้วแบบมัน อันนี้เลยเพราะว่า <laughs> เกาะแต่ละเกาะมันเดือดทั้งนั้นเลยฮะไม่ไหวละ <laughs> มาฟาร์มใต้น้ำดีกว่าของ โอเค หมดฮะ แฟด ข้างใน มีเครื่องซักผ้า เฮ้ยไม่เจอยางสักชิ้นเลย เฮ้ยนี่ไงยาง กว่าจะได้ แฟดเดี๋ยวขึ้นไปเก็บออกซิเจนของเราก่อน หมดจ้ะแถวนี้ เฮ้ย 46% ไม่เหลืออะไรอยู่เนี่ย ฟาร์มไปตั้งนานแล้ว 46% โอเคคลิปนี้ ในนี้ ไม่มีอะไร อันนี้ไงโต๊ะ เอ้ย เอาโอ้โห ตู้เปล่าๆนี่ตู้เย็น อาหารมาเก็บหมด มาอีก อุ้ยไอ้ตู้นี้ อยู่นานจริง เฮ้ยเดี๋ยวลืมดูออกซิเจนลืมดูออกซิเจนเกินด่วน โอ้ยเกือบตาย ส่วนมากพื้นที่ใต้น้ำคือผมไม่ค่อยได้ไปเคลียร์นะครับส่วนมากจะมีแค่บนบกที่ไปเคลียร์ <laughs> เกือบหมดแล้วนะครับพื้นที่ใต้น้ำก็คือเดิน คือวิ่งเรือผ่านเฉยก็เลยแบบปล่อยมันไปซะอย่างนั้นแหละไม่ได้สนใจไปลงไง ใช่ครับขี้เกียจลงมัน นู่นนี่นั่นเยอะ ไว้ฟาร์มนอกรอบอย่างเดียว <laughs> โอเค ตรงนี้เรามียางไหม แบบเฮ้ยตรงนี้น่าจะมียางเยอะรู้สึกจะเป็นโรงงานนะวะ เฮ้ยใช่ใช่จริงครับมีรูมียาง ยางเยอะยางเยอะโอเคเก็บ แหวดนี้ สิ่งที่เราจะมาฟาร์ม เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาฟาร์มแล้ว <laughs> เก็บให้หมด เฮ้ย ตู้ แวว แวว สมมติเศษเหล็กอาจจะเยอะ แวว รถก็น่าจะมียางด้วยนะ แต่ทำไมโอ้โหไม่มี <laughs> รถไม่มียาง คันนี้อะ อะไรเศษเหล็กล้วนๆนี่ถังน้ำมัน นี่คันนี้น่าจะมีคันนี้น่าจะมี เฮ้ยเดี๋ยว ขึ้นด่วนขึ้นด่วนชับโอ้ย เฮ้ยนั่งไงยางจะละหนึ่ง ที่เดี๋ยวตรงนี้เขียนรถคันนี้กัน เฮ้ยคันนี้มีครับยาง ได้ยางหนึ่งเส้นสองเส้น โอเครถใจฟาร์มนานครับ เฮ้ยสลายสีแดง เก็บเลยครับ ยาง ตรงนี้น่าจะพอนะครับสำหรับทำชุด <laughs> ชุดเกาะใช่รู้สึกมันจะ คือผมน่าจะทำได้ประมาณ2ชุด ก็คือมันยังไม่ได้ชุดแบบเทพสุดหรอกนะครับ แต่แบบพอทำได้นะ คือตอนนี้ผมมีชิ้นส่วนชุดเกราะกับหมวกมีอยู่ประมาณ2ชิ้นนะที่เป็น ชิ้นส่วนเทพนะครับ ใช่อันนี้ชุดตำรวจเรามีแล้วก็คือเทพสุดในตอนนี้ ประมาณนี้แล้วก็จะมี หมวกที่เป็นบังเกอร์ special force คือเป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวกใน นี่หมวกเทพแล้วแบบเจาะเกาะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้มีเป็นเกาะตัวนี้นะครับ ก็บวกประมาณนี้น่าจะทำได้ครับเปล่า ตัวนี้ใช้ฝ้ายนะให้เกาะข้างบน ใช้แร่ steel อีกโอ้โห steel ไม่เป็นไรฮะเรามี steel 6แผ่น มาใช้แร่เหล็กไหมแล้วก็อีกหนึ่งใช้ฝ้าย มีเยอะนี่ แล้วก็ ใช้ผ้าอีก ผ้าเขามีฮะ ยาง อะไรอีก เมื่อกี้ไม่ได้จำอะ มัวแต่ดู อ้าวให้ข้างบนนี้ได้ละ อันนี้ใช้กระจกครับ หมวกเหล็กยังต้องใช้กระจกอีกก็ ไม่ทำเป็นเหล็กไปเลยอะ <laughs> ทำเป็นเหล็กปิดหมดเลยนะฮะเจาะรูดูเอาใช่ครับ <laughs> โอเคหมวกเทพกับเสื้อเกราะเทพ แล้วก็รู้สึกตอนนี้มันจะเขาเรียกว่า มีการ เรียกว่าอะไรอะ เสียหายได้นะครับ เฮ้ยชุดเกราะเทพมาครับเดี๋ยวเก็บ2นี้ไว้ก่อน เราจะเก็บไว้ใน กะว่าจะไว้ในตู้เซฟแหละนะครับนี่ <laughs> ของแร มานี้ครับชุดเกราะได้แล้วเหลือแค่อาวุธ ตอนนี้คือจะทำสอนแล้วกันจะเป็นจะทำ Desert Eagle ใช่ครับแล้วก็เป็นตอนนี้จะมี AK กับ M4 คือ AK มัน damage เยอะใช่ครับแล้วก็ มันทำ ยาก แต่ M4 ทำง่ายนะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ไม้ แปรรูป firewood plank นะครับก็คือเราต้องทำไอ้โต๊ะ ทำไม้อีกผมยังไม่ได้ทำยังไม่เรียนรู้ด้วยครับ electronic part เอ้ยเดี๋ยวมัน ใช้ของที่แบบ ไม่เยอะ แล้วประเด็นคือมันมีหรือเปล่า เฮ้ย10 อันเดี๋ยวนะ <laughs> เส้นเล็กเหรอ เส้นเล็กกับไอ้ตัวอีก ตัวนี้ พอเปล่าพอเปล่า ของอะพอมี เฮ้ยมันใช้3เองเดี๋ยวมาดูของจริงมันใช้เท่าไหร่ ของจริงอย่าใช้เยอะแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่มีเอ้ย พอพอดี แล้วโต๊ะอันนี้จะไว้ไหนมัน รู้สึกพื้นที่แถวบ้านมันจะคับแคบเกินไปแล้วนะฮะ ไปตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวมันไกลพื้นที่เดิน <laughs> ไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ฮะโจรบุกบ่อย มันย้ายไม่ได้ด้วยสิประเด็นอะนะฮะ ฝั่งตรงนี้มันก็ ขวางทางเดินอีกโอเคฟัง เอามาตรงนี้แหละไม่ขวางหรอกนะครับ ไม่ได้จัดพื้นที่ซะเลย อ่ะโอ้ไม่ใช่ไฟฟ้าอีก โอ้โน <laughs> ใช้ไฟฟ้าอีกแล้วนี่ ยางมีหรือเปล่ายางมี ใช้ไฟฟ้ากับไม้โอเค ไม้มา เราจะลากสายไฟ ไม่ใช่เดี๋ยว นะ มาแยกใส่นี่โอเค แล้วก็กด C กด E เอาเดี๋ยว กด E ต่อไฟ แล้วก็กด F เปิด ทั้งสองเครื่องเลยเฮ้ยเดี๋ยวสายไฟมัน โอ้ระโยงระยางเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปจัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไม้พวกนี้ก่อนเอ้ยไม้แปรรูปทำเองด้วยนะครับ คือเครื่องนี้ทำเองเราไม่ต้องทำ โคตรเฟี้ยวฮะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบก่อนนะครับ Desert Eagle นี่น่าจะทำได้เลยครับ ได้เหล็ก5แล้วก็ชิ้นส่วนปืนมาเลยมีเยอะไหมครับ เหล็ก รู้สึกจะใช้แร่ steel ด้วยนะจำไม่ผิด ไม่หาได้กี่อัน โอ้โห5 อันตัวหนึ่ง <laughs> ทำไมต้องกับผมเมื่อกี้ ใจร้ายเกินไปแล้วDesert Eagle มาครับ เป็นปืนพกที่ แรงนะฮะ อุ้ยใช้10เลยเหรอพี่ โอ้โห ต้องทำใจอ่ะนะฮะ กะว่าจะออกไปลองปืนใหม่ทั้งทีนะฮะเจอโจรบุกก็ลองมันทั้งแบบนี้แหละนะฮะ โอ้โหเสียงทุบตั้มเลยพังแน่บ้านพังแน่บ้านยังไม่ได้อัปเกรดเป็นเหล็กเลยยิงฝั่งไหนวะเนี่ย ยิงฝั่งไหน โอ้นี่ไงนี่ เล่นกับ AK มา ลองวุธใหม่ด้วยครับ ดูดิมาสัตว์โอ้โห บอกเลยฮะชุดเกราะกับไอ้เนี่ยคือมันพังเร็วมากจริง ดูดิ300กว่านัดอะ shotgun อะ shotgun อุ้ย เฮ้ยโอ้โหหัวโดนหัว เล่น shotgun กับพี่เหรอฮะ ยิงฝั่ง เฮ้ย อ้าวแตกเฉย คือเกาะมันคือผมว่าช่วยได้นิดเดียวนะ โอ้โหจะลองของดงก็เล่นซะแล้วฮะไม่เป็นไรอะนะ ยิงมันบนบ้านนี่แหละ มันยิงไข่วะนะมันยิงไข่วะฮะ คือบอกตรงบ้านผมพังแล้วนะ <laughs> ดูดิ อุ้ย ไม่คือตอนกลางคืนมันมาบุกแล้วนะครั้งหนึ่ง คือกรอบผมก็ซ่อมแล้วนะก่อนจะไปอ่ะ แล้วต้องกลับมาที่นี่เพื่อมาซ่อม เอาลองวุธใหม่ตรงนี้แหละ บอกเลยครับโหดจริงแรงจริง หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน เก็บของคืนกระสุนไงเก็บอะไร ไอ้นี่อย่าไปอีกพัด คือปืนมันโคตรดีดเลยนะจริง ยิงทีนี้แบบ ดีดกระจายฮะ พวกโจรอ่ะชอบเล่น shotgun กันนะครับแล้วแบบยิงแต่ละทีที่แบบน่วมเลย โอ้โหแล้วแบบ โจรมาแต่ละทีดูชุดเกราะมันฮะ ระเบิด ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ อยู่ฝั่งไหนล่ะครับนี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงปืนมันลั่นอยู่นะ เฮ้ย ไหน ซ้ายขวาซ้าย โอ้แล้วก่อนจะแตกแล้วด้วย วิ่งครับวิ่ง เอ้าเดี๋ยว ยิงดีๆนะบ้านพังนี่ชิบหาย ดีเซิร์ตมา เฮ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นบนบ้านเนี่ย ไม่เห็นอ่ะใช่ฮะ โอ้โหแล้วบ้านก็ขึ้นยากด้วยตัวนี้ <laughs> เอ้า บันไดพังอีกอุ้ยจิบหายเลย ตรงไหนแล้วนี่ ติด นั่นไงนั่นไง มันเขี้ยวหมดนะ shotgun มาเลย เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยคือก็ถือ shotgun ดิ ยิงอะไร มี bandage ให้ปะ ไม่มีด้วยเลือดลดอีก แล้วบ้านขึ้นไม่ได้ โอ้นี่ไงมีในตัวอยู่ โคตรอัปยศ <laughs> อันนี้ฟาร์มของยาง โอ้โหกล้องส่องไกลฮะ มาทำไมไม่ได้จะเอาไปขายดิ โอ้โหแล้วมันมาแบบมีแต่ตัวเทพๆมา ชิบหายแล้วตัวนี้ขึ้นบ้านไม่ได้ <laughs> สภาพบ้านนี่คือต้องแบบ ปรับลงมาต่ำๆแล้วไหม เดี๋ยวเราขึ้นบ้านได้ก่อนตอนนี้ มันไม่มีบันไดอะดิ ช่วยผมด้วยผมขึ้นบ้านไม่ได้ แล้วควานมันก็อยู่ข้างบน <laughs> โอ้โหชีวิตขวานไม่ได้มา จะขึ้นบ้านยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ใครมายิงบันไดพังวะเนี่ย โอ้เจ๊งเลย ตอนเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มีไม้ในตัวไม่ใช่หรอ ไม้ทำบันไดได้จำได้ <laughs> เฮ้ยมันมีบันไดแบบใหม่แล้วนี่ บันไดเดี๋ยวทำบันไดขึ้นบ้านแบบธรรมดาไปก่อน บันไดแบบใหม่ ตรงนี้ขึ้นนี่ฮะ อู้ เอา แล้วตรงนี้พัง แล้วตัวเรียนรู้ปิวไปอีก นี่พวกนี้ <laughs> โง่แล้วนะ ต้องไปถล่มมันจริงๆจังๆครับ โอ้โหแล้วตัวเรียนรู้ปิวแล้ว ต้องคราบใหม่นะฮะ คือผมว่าต้องเปลี่ยนในพื้นข้างล่างมันใหม่ ใช่เดี๋ยวเราลืมปิดไอ้นี่ฮะ <laughs> เกือบแบตหมด อู้ชีวิตเนาะเดี๋ยวไปซ่อมไอ้ชุดเกราะก่อน นี่ครับ พับพับพับ เฮ้ยเขาไม่น่าอัปเดตให้มันชุดเกราะพังไปเลยนะฮะ ดูขนาด ชุดเกราะพังก็เป็นผมยังตายอันนี้ชุดเกราะพังนี้แบบโอ้โหจะเหลืออะไรฮะ ต้องไล่ซ่อมแล้วปะ ของครบฮะพื้นครบอันนี้ครบอยู่ฝั่งนี้ครบ นี่ก็ครบ แต่อาจจะมีอะไรที่แบบใกล้พังแล้วก็ได้โอเค นะครับก็การไปลองวุธตอนแรกอาจจะไปลองที่เกาะนู้นนะไกลๆนู้นนะแต่ มันขึ้นบอกว่ามีโจรกำลังบุกก็เลยต้องรีบกลับฮะสุดท้าย <laughs> บ้านพังนะกลับไม่ทันโอเคสำหรับ part นี้เราขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ